กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม การตรวจประเมินองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประเภทองค์กรภาครัฐประจำปีพุทธศักราช 2568 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมุ่งมั่นขับเคลื่อนงานด้านศิลปวัฒนธรรม ควบคู่กับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน เพื่อสร้างสังคมแห่งความเสมอภาคและโอกาสที่เท่าเทียมภายใต้นโยบายที่ชัดเจน โปร่งใส และยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีอัตรากำลัง 288 อัตราแบ่งเป็นข้าราชการ 195 อัตราลูกจ้างประจำ 19 อัตราพนักงานราชการ 26 อัตราและลูกจ้างชั่วคราว 48 อัตรา ความเชื่อมโยงภารกิจขององค์กรกับแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 5 รายด้านที่ 1 ด้านการเมืองการปกครองการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในกิจกรรมทางวัฒนธรรม และสนับสนุนสิทธิในการแสดงออกทางความคิดความเชื่อและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม รวมถึงการมีส่วนร่วม ในนโยบายสาธารณะด้านวัฒนธรรม โดยยึดหลักประชาธิปไตยโปร่งใส และเคารพในความหลากหลาย รายกลุ่มจำนวน 5 กลุ่มได้แก่กลุ่มเด็ก และสตรีกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มความหลากหลายทางเพศกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มคนพิการ ส่งเสริมให้เข้าถึงบริการภาครัฐอย่างเท่าเทียมมีศักดิ์ศรี และได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมอาทิ การมีอาคารสถานที่บริการที่เป็นมิตรกับผู้มารับบริการ การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการอำนวยความสะดวก ให้แก่กลุ่มเปราะบางสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และองค์ความรู้ต่างๆ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจและช่องทางการเข้าถึงบริการขององค์กรผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบอาทิ แผ่นพับ อินโฟกราฟิก กลไกการขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนในองค์กร ประกาศนโยบายด้านสิทธิมนุษยชนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายด้านสิทธิมนุษยชน จัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนของกรมระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 จัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชนของกรม ถ่ายทอดสิทธิมนุษยชนลงสู่ระดับกองสำนัก แต่ละกองสำนักจัดทำประกาศนโยบายคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน และแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชน พร้อมขับเคลื่อนงานตามแผน มีกระบวนการตรวจสอบสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้าน การประเมินความเสี่ยงและผลกระทบประเด็นความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชน 1. สิทธิทางวัฒนธรรม 2. สิทธิชุมชน 3. สิทธิเด็กและเยาวชน 4. สิทธิความเป็นส่วนตัว แนวทางแก้ไขเมื่อเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน 1. ตรวจสอบข้อเท็จจริงจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาความผิดทางวินัยของผู้กระทำตามระเบียบของกรม 2. การเยียวยาผู้เสียหายเช่นการชดเชย หรือสนับสนุนทางจิตใจ 3. การลงโทษผู้กระทำผิดลงโทษทางวินัย หรือดำเนินคดีตามกฎหมาย 4. รายงานผลต่อผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานทราบ 5. ปรับปรุงและป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำพัฒนามาตรการอบรมบุคลากร และเสริมกลไกการร้องเรียน ส่งเสริมการสร้างความเข้าใจด้านสิทธิมนุษยชนให้กับบุคลากร ผ่านการฝึกอบรมทั้งภายในและภายนอกองค์กร การกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนมีการจัดทำรายงานผลงาน การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการรอบ 6 เดือน และ 12 เดือนเสนอต่อผู้บริหารระดับกรมและกระทรวง โครงการเด่นด้านสิทธิมนุษยชนประจำปีงบประมาณ 2568 โครงการส่งเสริมศิลปะดนตรีพื้นบ้านสู่ดนตรีร่วมสมัย ส่งเสริมให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านระหว่างเยาวชน และศิลปินพื้นบ้านจำนวนผู้เข้าร่วม 838 คน โครงการบริหารจัดการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ส่งเสริมให้เยาวชนและชุมชนร่วมกันเรียนรู้และต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วม และสร้างโอกาสด้านอาชีพมาสู่ชุมชน โครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่สากล ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการผ้าทอพื้นถิ่น และนักออกแบบรุ่นใหม่ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการสืบสานมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย โครงการเปิดประตูสู่ความรู้ให้กับห้องสมุดกรมราชทัณฑ์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ผ่านการเข้าถึงองค์ความรู้ โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางอย่างผู้ต้องขังที่หากได้รับโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาตนเองย่อมสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี จึงริเริ่มนำทรัพยากรด้านศิลปวัฒนธรรม ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ผ่านการบริจาคหนังสือและสื่อการสอน พร้อมปลูกฝังให้บุคลากรรู้จักการแบ่งปันและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสาธารณะ ซึ่งถือเป็นการบูรณาการสิทธิมนุษยชนในมิติวัฒนธรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยในระยะเริ่มแรกเป็นการดำเนินโครงการร่วมกับบุคลากร ภายในกรมจากนั้นขยายผลไปในระดับกระทรวงและต่างกระทรวงรวมส่งมอบหนังสือให้แก่เรือนจำ 26 แห่ง จำนวนทั้งสิ้น 1,676 เล่ม การขยายผลสู่ความร่วมมือระดับนโยบาย ได้ดำเนินการหารือร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรม และกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม เพื่อจัดทำบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแก่ผู้ต้องขังอย่างเป็นระบบ โดยกำหนดจัดงานแถลงข่าว และลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ MOU วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
สิทธิขั้นพื้นฐาน ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าผู้ต้องขังควรจะได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันซึ่งหนังสือเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยให้เขาสามารถที่จะนำมาประกอบการเรียนรู้ของเรือนจำนอกเหนือจากที่จะ เป็นการ เข้าถึงสิทธิในทางการศึกษาแล้วเนี่ยหนังสือเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่ง ของการที่จะช่วย การันตีเรื่องความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่พวกเขาสามารถที่จะเข้าถึง ความรู้ และคุณค่าต่างๆอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่แยกโดยไม่เลือกปฏิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องขังชาวไทยผู้ต้องขังต่างชาติผู้ต้องขังข้ามเพศ ก็ได้รับการ การันตีถึงสิทธิและความเท่าเทียมกันในเรื่องของการแสดงออกนะครับ สำหรับหนังสือที่เราได้รับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าน้องๆกลุ่ม LGBTQIA+ เนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจแล้วก็ สนใจในเรื่องของนาฏศิลป์ซึ่งเราก็ค้นพบว่า กิจกรรมและองค์ความรู้เหล่านี้ก็อาจจะเติมเต็มในเรื่องของสิทธิของความแตกต่างหลากหลายทางเพศที่เราก็ควรจะปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน โครงการนี้ก็เป็นจุดประกายเล็กๆสำหรับ เรือนจำเราเหมือนกันที่จะได้ส่งเสริมในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นความเท่าเทียมในเรื่องของการศึกษา เมื่อทุกคนได้อ่านหนังสือ ตามที่กำหนดก็จะ เตรียมความพร้อมเข้าสู่การ ดำเนินโครงการอ่านหนังสือลดวันต้องโทษนะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆของเรือนจำกลางคลองเปรมที่ได้พัฒนาขึ้นต่อไป ในสำหรับในเรื่องของการปฏิบัติ ตามมาตรฐานสิทธิมนุษยชน
โครงการนี้ไม่ใช่เพียงการบริจาคหนังสือแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชน ผ่านนโยบายวัฒนธรรม โดยมุ่งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของกลุ่มเปราะบาง และการไม่เลือกปฏิบัติความร่วมมือครั้งนี้ ช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้ผู้ต้องขังในหลายมิติพร้อมเปิดพื้นที่ให้บุคลากรกระทรวงวัฒนธรรม เข้ามามีบทบาทอย่างกว้างขวาง สะท้อนหลักการสำคัญของสิทธิมนุษยชนในการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ความสำเร็จสำคัญของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม อยู่ที่การประสานสิทธิมนุษยชนเข้ากับงานวัฒนธรรม ทำให้ทุกการดำเนินงานไม่เพียงแค่รักษา และส่งเสริมมรดกวัฒนธรรม แต่ยังปกป้องศักดิ์ศรี และสิทธิของประชาชนทุกกลุ่มเพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียม